ไปกันเถอะ
โอเคค่ะ
งั้นก็ไปกันเถอะ
โอเค อันนี้แอบแกะกล่องของพี่ละล็อกใช่ไหมคะ หรือว่าของหนู
โอเค ก็มินนี่เมาเหมือนเดิม
<laughs> มินี่มา <laughs> ทำไมต้องทำ <laughs> ทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ
พี่ลองไปซื้ออีกก็ได้อาจจะได้ตัวอื่น
อ๋อเหรอคะมันมีทั้งหมดกี่แบบ
แต่ที่ยังไม่ได้ก็คือเดี๋ยวดูก่อน
มันมีกี่แบบมาโชว์ซิมีกี่แบบ
มี มินนี่เมาส์
อืม
มีภูมินนี่เมาส์ไปสองตัวใช่ไหม
ใช่ มีฟู หมีขี้เซาเหรอหรือตัวอะไร
ก็มีภู
อ่ะเหลืออีกกี่กล่องคะ
เดือนว่าจะหนึ่งกล่องละ
อ่ะแกะเลยแกะเลย
มีขนมทั้งหมด
โอ้ขนมทั้งหมด
มันเป็น
โอ้ย
คุกกี้คุกกี้
ใครจะเป็นคนกินนะ ใครจะกินเนี่ยคุกกี้เนี่ย
ชอบคุกกี้ก็เลยซื้อมาหลายกล่อง
ว้าย กล่องนี้ตื่นเต้นไหมคะ กล่องสุดท้ายแล้ว
ตื่นเต้น
อืมมันคือตัวอะไรนะ
จะได้กล่องไหนเนาะ
ถ้าเป็นหมีภูอีกตัวจะทำยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรซื้ออีกอีกกล่องก็ได้
นะคะ
ไม่ต้องเสียใจ มีพูดอีกแล้ว
หมีภูจริงๆ <laughs> เอ๊ะหมีภูอีกแล้ว
อย่าร้องไห้เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้
โอเค จ้า จบคลิปยังคะ
อือหือ
ทำอะไรต่ออีกคะ
ถ่ายไง
ไปละ โอเคเก๊กเก๊ก
เอาเลย
ไปแล้วค่ะ
ไม่ถ่ายภาพ